ลำโพง สาม แบบ มันแตกต่างกันยังไง ระหว่างอันราคา หนึ่งร้อย บาท อันนี้ หนึ่งพัน บาท และ หนึ่งหมื่น บาท มาแกะกันเลย อืม อืม รุ่นราคา ร้อย บาท ราคาหลักพันบาท
Sorry ass D J.
ตึบ รุ่นหลักหมื่น
Sorry ass D J.